กอดเจ้าครั้งสุดท้ายก่อนเอาไว้
สุดท้ายกอดเอาไว้
ก่อนใครสิพาเจ้าสา
ตอนใจจะลืมน้องสา
เนี่ยคุณต้องเพี้ยนตามด้วยคิดดูดิ มีคนเคยคิดและบอกไหมว่า ถ้าโตขึ้นไปอย่าร้องเพลงนะ
<laughs>
งั้นเท่ากับว่าณตอนนี้คอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยมันไม่ไกลเกินเอื้อม
โอ้
คิดไหมว่าถ้ามีคอนเสิร์ตใหญ่จะตั้งชื่อว่าอะไร
พี่สยามาแล้วจ้า
คนหนึ่งอะไม่มา เพลงคุณผมรู้นะถ้าผมเปิดอะสุนามีตาที่แกเป็นอัมพาตนอนดิ้น ลุกมาเดินได้เลยแบบปิดให้กูเลย
เนี่ยเห็นปะ
ปิด ปิดเพลงให้กูหน่อย
มันเป็นแบบแรงขับเคลื่อนอะ
คุณมีความฝันในการร้องเพลงก็จริงแต่ป๊าป๊าคุณไม่ชอบให้คุณร้องเพลงเลย
เคยแบบว่าไปงานวันเกิดเพื่อนป๊าป๊าอะไรเงี้ยค่ะแล้วป๊าป๊าเขาก็คงไม่เคยได้ยินพีคแบบร้องเพลงในที่สาธารณะเท่าไหร่พอร้องเสร็จปุ๊บ
นิยามความรักของพี่พีคเป็นยังไงในวงการบันเทิง
ความรักของพีคคือพีครักพีคก็อยากจะดูแลคนที่พีครักให้ดีที่สุดให้เขามีความสุขที่สุดอยากจะดูแลเขาให้เขาอยู่กับเราไปนานๆให้เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพีคคิดว่าเวลาคนเราเลิกกันคงไม่มีใครอยากจะแบบให้ความสัมพันธ์มันจบหรอกแต่เขาก็คงมีเหตุผลของเขาซึ่งเราไม่รู้ไง
อืม